สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเรามาเรียนวิชานาฏศิลป์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม นะคะ กับครูภาภัทร์สร ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบองค์ประกอบของนาฏศิลป์ค่ะ เรามาดูความหมายขององค์ประกอบของนาฏศิลป์นะคะ การแสดงนาฏศิลป์เนี่ยค่ะจะเป็นการแสดงที่มีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะ ซึ่งการแสดงที่จะสมบูรณ์ได้หรือว่าจะสวยงามได้ จะต้องมีองค์ประกอบนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของนาฏศิลป์นั้นจะมีทั้งหมด หก องค์ประกอบนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ จังหวะและทำนองนะคะ อันนี้นะคะเป็นจังหวะนะคะและทำนองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ ถือว่าเป็นพื้นฐานของการแสดงเลยนะคะ เพราะว่าผู้แสดงนะคะจะต้องทำความเข้าใจกับจังหวะรวมถึงทำนองของบทเพลงอยู่เสมอด้วย เพื่อให้การแสดงนะคะได้ถูกต้องตามตรงตามจังหวะนะคะและทำนองของบทเพลงนั้นๆนะคะ จะทำให้นะคะการแสดงมีความสวยงาม แต่ถ้าหากเป็นการแสดงแบบหมู่นะคะ ก็จะทำให้การแสดงนั้นมีความพร้อมเพรียงกัน อีกทั้งจังหวะนะคะยังมีส่วนสำคัญในการแปลแถวการแสดงนะคะ เพราะจะทำให้ผู้แสดงเข้าใจจังหวะในการแปลแถวเมื่อเข้าใจนะคะ หรือว่าถูกจังหวะถูกต้องแล้วก็จะทำให้การแปลแถวนั้น ออกมาสวยงามค่ะ จังหวะที่นักเรียนได้ฟังไปนะคะ ซึ่งจังหวะเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม จังหวะนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ จังหวะ หนึ่ง ชั้น สอง จังหวะ สอง ชั้น และ สาม จังหวะ สาม ชั้นนะคะ ที่นักเรียนได้ฟังไปนะคะ จะเป็นจังหวะ สาม ชั้นนะคะ จะให้ความรู้สึกเป็นเพลงช้านะคะ องค์ประกอบนะคะ อันที่สองนะคะ คือการเคลื่อนไหวค่ะ การเคลื่อนไหวในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ จะเป็นการเคลื่อนไหวท่าทางการร่ายรำนะคะ ให้เหมาะสมกับการแสดงนะคะ โดยมีความสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องและบทขับร้องนั้นๆนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวในการแสดงเนี่ยค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้การแสดงมีความสมบูรณ์นะคะ สวยงามและน่าสนใจนะคะ อีกทั้งนะคะยังทำให้นะคะการแสดงมีเอกลักษณ์นะคะ เช่นนะคะ การแสดงโขนจะมีลักษณะท่าทางนะคะ ที่บ่งบอกถึงลักษณะการต่อสู้กัน หรือว่าเกี้ยวพาราสีกันนะคะ ดังตัวอย่างที่มิตรกำลังจะให้นักเรียนดูนะคะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายนะคะของการแสดงโขนนะคะ โดยการเคลื่อนไหวร่างกายสื่อถึงลักษณะของการต่อสู้นะคะ และการเกี้ยวพาราสีกันระหว่างตัวละครสองตัวละครนะคะ องค์ประกอบตัวที่สามนะคะ คืออารมณ์และความรู้สึกค่ะ การแสดงนาฏศิลป์นะคะ จะเป็นการแสดงที่ต้องถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกในการแสดงนะคะ โดยใช้ท่ารำต่างๆ เพื่อสื่อถึงความหมายให้ผู้ชมได้เข้าใจถึงอารมณ์และความรู้สึกของการแสดงนั้นๆนะคะ เช่น ผู้แสดงนะคะ แสดงท่าทางเศร้า แล้วนำมือนะคะมาแตะบริเวณหน้าขานะคะ ไขว้กัน แสดงว่าตัวละครตัวนั้นนะคะกำลังถ่ายทอดอารมณ์เศร้าเสียใจอยู่นะคะ หรือนะคะผู้แสดงยิ้มนะคะ จะนำมือนะคะ มาจีบที่บริเวณปากนะคะ แสดงว่านักแสดงตัวนั้นกำลังถ่ายทอดอารมณ์ดีใจและมีความสุขค่ะ ดังตัวอย่างที่มิตรกำลังที่จะเอาขึ้นให้นะคะ องค์ประกอบตัวที่สี่นะคะ จะเป็นภาษาท่านะคะ และนาฏยศัพท์นะคะ ภาษาท่าและนาฏยศัพท์นะคะ เป็นสิ่งสำคัญเลยที่มีต่อการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ เพราะจะทำให้นะคะผู้แสดงแสดงได้ถูกต้องนะคะ และผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าใจในการแสดงได้มากขึ้น ซึ่งภาษาท่านะคะ และนาฏยศัพท์นะคะ เป็นสิ่งที่นำมาใช้ประกอบให้เข้ากันนะคะ เป็นท่ารำ ทำให้ท่ารำมีความหมายนะคะ และมีความสวยงาม สมบูรณ์ และยังมีเอกลักษณ์นะคะ อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่ใช้ในการสื่อความหมายต่างๆในการแสดงด้วยนะคะ เรามาดูท่าแรกนะคะ ภาษาท่านะคะ มียกตัวอย่างให้ทั้งหมดสามท่านะคะ คือหนึ่งค่ะ ท่ารัก สอง ท่าปฏิเสธ และสาม ท่าคิดถึงค่ะตัวอย่างท่าทางของนาฏยศัพท์นะคะ ทั้งหมดสามท่าเช่นกันค่ะ หนึ่ง คือก้าวหน้าค่ะ สอง ก้าวไขว้ และสาม กระดกเท้า สรุปเลยนะคะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ องค์ประกอบของการแสดงนะคะ หรือองค์ประกอบของนาฏศิลป์นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้การแสดงเนี่ยสมบูรณ์สวยงามและมีเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อการแสดงนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของนาฏศิลป์เนี่ยจะประกอบไปด้วยนะคะ จังหวะทำนอง การเคลื่อนไหวอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ส่วนองค์ประกอบที่ห้าและที่หกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวมิตรนะคะจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ ได้ทบทวนนะคะ รู้นะคะที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะในวันนี้ แบบฝึกหัดนะคะ มิจะให้นักเรียนนะคะชมการแสดงนะคะหนึ่งการแสดงนะคะแล้วบันทึกผลการแสดงในแบบบันทึกที่มิตรได้ทำตัวอย่างให้นะคะ นักเรียนสามารถนะคะจะชมการแสดงเรื่องใดก็ได้นะคะ ให้นักเรียนนะคะบอกว่าการแสดงที่ชมนั้นเป็นการแสดงอะไรนะคะ และเป็นประเภทใดนะคะ อย่างเช่นรำเดี่ยวรำคู่หรือว่ารำเป็นหมู่ ส่วนจังหวะในการแสดงนะคะ ให้บอกว่าเป็นจังหวะชั้นเดียว สอง ชั้น หรือว่า สาม ชั้นนะคะ การเคลื่อนไหวร่างการเคลื่อนไหวในการแสดงนะคะ ให้บ่งบอกว่าการเคลื่อนไหวในรูปแบบใด อย่างเช่น การเคลื่อนไหวในแบบวิถีชีวิต หรือการต่อสู้ หรือการแสดงเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนด้านอารมณ์และความรู้สึกของการแสดงนะคะ ให้นักเรียนบอกว่านักเรียนชมการแสดงนั้นแล้วรู้สึกอย่างไร หรือว่าการแสดงนั้นนะคะ แสดงแล้วทำให้เรารู้สึกอย่างไรค่ะ หวังว่านักเรียนนะคะจะสนุกกับการเรียนออนไลน์ค่ะ